สวัสดีครับ P'KORN On The Way ตอนพิเศษครับ ตอนนี้ก็ เตรียมสัมภาระเรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้เช้าออกเดินทาง เราจะไปไหนกันอีกแล้ว ก็จัดอุปกรณ์ลงกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะไปร่วมถ่ายทำสกู๊ปพิเศษ นะเป็นรายการใหม่รายการหนึ่งนะที่ P'KORN มีโอกาสได้ไปร่วมในการทำสกู๊ปพิเศษในครั้งนี้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะเป็นอย่างไรติดตามดูนะฮะ P'KORN On The Way เราจะออกเดินทางไปที่ พัทยา พรุ่งนี้เช้าเจอกัน ไป เตรียมตัว Let's go ทีละใบมันหนัก ไปริมทะเลกัน Let's go เตรียมตัวครับ ออกเดินทางมุ่งหน้าสู่พัทยา น่าจะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะ เดี๋ยวออกเส้น มอเตอร์เวย์ไปเลย แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวไปแวะ ปั๊มก่อนฮะ <laughs> เตรียมสบงเสบียงระหว่างทางนะวันนี้ เดินทางชายเดี่ยว เดี๋ยวไปเจอกับทีมงานที่พัทยาเลย นะครับ เขาจะเริ่มงานกันช่วงประมาณ บ่ายโมงฮะ ประมาณบ่ายโมงต้องไปถึงที่นั่นก่อน เพื่อไปดูสถานที่ไปเตรียม ใดๆก็ตามนะครับ เดี๋ยวไปดูที่หน้างานกันดีกว่าว่าจะบรรยากาศของงานวันนี้จะเป็นอย่างไรนะ เพราะว่าวันนี้มีโอกาสได้ไป ถ่ายสกู๊ปพิเศษ <laughs> การมาเป็นตากล้องอาชีพได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสแล้วเดี๋ยวค่อยจะมา เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆได้ฟัง ถ้าเกิดใครได้มาดู P'KORN On The Way นะฮะ วันนี้เดี๋ยวก็ขับรถไป ที่งานก่อนนะครับ OBP ที่พัทยา แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ กินทุเรียนกันไหม <laughs> มีแจกทุเรียนกันบนมอเตอร์เวย์ฮะ <laughs> เราก็คิดว่ารถมันติดอะไร <laughs> โอเค เดี๋ยวเดินทางต่อฮะ เมื่อกี้แวะดูทุเรียนกันสักครู่หนึ่งไป Let's go ต่อมอเตอร์เวย์ฮะ <laughs> จุดหมายปลายทางยังอยู่เหมือนเดิมฮะ Let's go to พัทยา เด้อ เข้าเส้นจอมเทียนแล้วจ้า จะถึงที่หมายแล้วนะฮะ ใกล้ถึงที่หมายแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เข้าสู่เส้น
ขับต่อไปบนถนนชัยพฤกษ์อีก1 กิโลเมตร
ตาม GPS บอกเลยนะฮะ ก็เข้าสู่เส้นจอมเทียนพัทยา เดี๋ยวจะไปที่โรงแรมที่จัด OPP นะฮะ อยู่ตรงไหนเดี๋ยวไปดูกัน <laughs> มาตาม GPS เขาเลยแหละนะ แล้วก็ไปดูสถานที่กันก่อนนะฮะ เพราะว่างานจริงเนี่ยก็จะเริ่มตอนช่วงบ่ายโมงนะครับ แต่เรา ไม่ได้ไปในฐานะของการร่วม OPP นะครับ เรามาในฐานะของการถ่ายทำสกู๊ปพิเศษรายการใหม่เลย <laughs> น่าสนุกดีเหมือนกันนะฮะ เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของการถ่ายทำรายการอย่างนี้มาบ้างเหมือนกัน แต่นี่เป็นรายการใหม่เลยนะฮะ แล้วก็ได้ เรียกว่าได้รับโอกาสที่จะได้มาร่วมงานนี้เป็นครั้งแรกด้วยเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวไปดูกันนะ สถานที่เป็นยังไงนะ รอติดตามนะครับ ใกล้ถึงแล้วแหละเนี่ย อีกไม่ถึง3นาที ข้างหน้านี่เอง ไป และแล้วก็มาถึงนะฮะ โรงแรมเบบีพัทยา ฝั่งทางนู้นนะ เดินไปก็คือชายหาดเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หน้าล็อบบี้แล้วนะครับ สักครู่นี้เอากระเป๋าไป drop เก็บไว้ที่ห้องกันก่อนเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวจะเริ่มกันช่วงประมาณสักบ่ายโมง <laughs> บ่ายโมง ช่วงนี้ก็รอบรรยากาศก่อนเพราะว่าพี่ๆสมาชิกหลายคนก็กำลังทยอยมา ผมพาเดินไปด้านหน้านี้ดีกว่า <laughs> เรามาถึงก็มาจอดรถด้านหลังฮะแล้วขึ้นไปก็เจอห้องประชุมเลยก็งงๆฮะเดินจากข้างหลังย้อนมาข้างหน้าอ่ะให้มาดูบริเวณด้านหน้าของ โรงแรมที่เราจะมาปฏิบัติภารกิจกันในวันนี้นะฮะ <laughs> แล้วผมเดินไปอีกแค่ประมาณเนี่ย200-300 เมตรก็จะถึงทะเล ออกอ่าวไทยกันเลยดีกว่าดีไหม <laughs> ไม่ได้มาพัทยานี่ นานแล้วนะครับมาชม ลมทะเลกันหน่อยกินไอทะเล <laughs> นี่ถ้าเกิดใครมาถึงที่หน้าบริเวณชายหาดพัทยานะครับ เลาะมาไม่ไกลเลยตรงนี้เรียบร้อยถึงแล้ว จอมเทียน
ราชการครูนะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับข้าราชการเกษียณ
วันนี้นะคะน้องได้
มาถึงแล้ว
ใครจะพูดอย่างไรก็ได้ใช่ไหมเรื่องของสินค้า
เดี๋ยวเราไป หาที่ drop ของก่อนฮะ
ก็
อันนี้เป็นห้องสำหรับ จัด OPP นะครับของ ทีมพัทยา แต่เดี๋ยวเราไปดู สถานที่ที่เราจะ ไว้สำหรับเตรียมงานกันวันนี้ดีกว่าเนาะ ไป แล้วฮะ มีอะไรให้ขนนะต้องเดินทะลุไปด้านหลังนู่นเลยฮะทางเดินจะซิกแซกหน่อย
ใช่ไหมเราไม่เราจอดด้านหลัง
ห้องประชุมขวามือนะครับ เดินเป็นงูเลย ตามผู้บริหารและทีมงานไปฮะเดินเป็นกระบวนงูเลย เตรียมเครื่องมืออุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วครับในเทปแรกเนี่ยต้องบอกกันเลยว่าเดี๋ยวจะมีทีมงานมืออาชีพ เป็นทีมงานกองใหญ่เลยนะ แล้ววันนี้พี่กรณ์ก็เลยได้มีโอกาสได้มาเรียกว่า เรียนรู้วิธีการถ่ายทำรายการด้วยแล้วก็มาเก็บเบื้องหลังเดี๋ยวจะเก็บเบื้องหลังบรรยากาศของการถ่ายทำการสัมภาษณ์ในงาน OPP นะครับก็จะมีพิธีกรมีผู้ร่วมรายการหลายท่านเลยนะครับแล้วก็วันนี้จะอยู่ก็เลยเป็นเบื้องหลังของเบื้องหลังอีกทีหนึ่งน่าสนุกมาก <laughs> เดี๋ยวใกล้เวลาเริ่มแล้วเดี๋ยวมารอดูกันนะว่าวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวจะเก็บพวกบรรยากาศของงานแล้วก็เบื้องหลังมาฝากทุกคนให้ติดตามกันนะครับ ถ่ายเทป1เทป2จบไปแล้วนะฮะในห้อง ตอนนี้ก็เป็นช่วงรอถ่าย เทปที่3 3 4 5 6 7 8 9 10ไปว่ากันไป รอให้ทีมงานเขาเซตสถานที่กันก่อนนะครับบอกเลยว่ามืออาชีพมากทำงานไวมากนะครับแล้วก็แต่ละคนก็ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาเลยวันนี้พิธีกรได้มาเรียนรู้กับพี่ๆเขาด้วยนะฮะ แอบเขาเรียกว่ามารับวิชา เดี๋ยวรอพิธีกรรายการอยู่เมื่อกี้พี่ก้องก็เป็นแขกรับเชิญเทปแรกๆเลยนะโดยมีพี่ยศเป็นพิธีกร
เพราะส่วนใหญ่ที่โดน ไม่เหมือนกับสัมภาษณ์
ยังเหลืออีก1เทปนะฮะวันนี้ถ่ายกันถึง4เทปเลยนะเทปที่1ที่2ที่3ไปแล้วนะแต่ว่าเทปที่4เนื่องจากว่าด้านนอกฝนตกพรำๆก็เลย กลับเข้ามาถ่ายข้างในโรงแรมนะฮะตอนนี้ทีมงาน กำลังเซตไฟเซตอุปกรณ์กันอยู่เดี๋ยวเราไปติดตามดูเบื้องหลังกันนะฮะ
รถไหม
คุยกันก่อนจะ on air ครับพี่ยศ
นะ ตอนนี้พลังชีวิตเต็มเปี่ยม ฮะ ความมั่นใจติดดิน ไม่เหลือแล้วความมั่นใจกู
รายการอะไรนะรายการอะไรนะ
Spotlight TV ครับผมฮะ
โอเค
แล้วติดตามชมให้ดีรับรองสนุกแน่ๆวันนี้วันเดียววันนี้ได้แค่4
วันนี้วันเดียวก็
EP
น่าสนใจทุก EP
โอ้โหเราพีคทุก EP ถ้าเกิดไม่เจ๋งจริงไม่แจ่มจริงสปอตไลท์เราไม่ส่องไปหา บอกเลย
ชอบมากเลยประโยคนี้
ฮะ สปอตไลท์เราจะส่องหาเฉพาะคนที่แจ่มจริงๆศีรษะสะท้อนแสงได้มากที่สุดเราจะยิ่งส่องเข้าไปหามัน ฮะ <laughs>
สวยไหมเนี่ย
เหมือนเดิมพอคุยกันเสร็จเอาไปให้พี่เขา
โปรดิวเซอร์นี่นั่งได้จริง
อันนี้จบแล้วครับอะไรเอาอะไร
ด้านหลังสองท่านมาฝั่งด้านนี้หน่อยครับ
4 3 2มาครับ
ผมยศจันทนะเสวีครับนักธุรกิจที่มีรายได้เดือนละ1 ล้านบาทติดต่อกันมามากกว่า5 ปีจากธุรกิจเครือข่าย วันนี้ครับกับรายการ Spotlight TV เป้าหมายของพวกเราคืออยากจะให้ทุกคนเป็นผู้ชนะในธุรกิจเครือข่ายครับ Spotlight ดวงนี้เป็นดวงพิเศษมากๆที่เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึก
cut ที่ครับแล้ววันนี้สปอตไลท์ดวงถัดไป
และ วันนี้
สปอตไลท์ดวงต่อไป
สปอตไลท์ดวงถัดไปโอเค
cut วันละวันนี้นะ เอาครับ4 3 2ครับ
แล้ววันนี้ครับสปอตไลท์ดวงถัดไปจะทำให้ทุกท่านตื่นตาตื่นใจและก็ได้รับแรงบันดาลใจอย่างยิ่งใหญ่แน่นอนเพราะว่าสปอตไลท์ดวงนี้เริ่มต้นจากการเป็นเพียงแค่พ่อค้าลูกชิ้นรายได้หลักพันเท่านั้น แล้วก็มีภาระค่าใช้จ่ายมากมายครับ ทำยังไงทำแบบไหนเราจะไปเจาะลึกชีวิตของเขากันเพื่อที่จะทำให้พวกเราได้รู้ครับว่าการเปลี่ยนจากพ่อค้าลูกชิ้นกลายมาเป็นนักธุรกิจที่มีรายได้กว่า5 ล้านบาท
เขาทำได้อย่างไร
เขาทำได้ เราต้องกระซิบไปใช่ไหมโอเค 3 2 1 นะ
เขาทำได้อย่างไรไปพบกับสปอตไลท์ดวงนั้นกันครับไปคุยกับเขากันครับ
โอเค โอเคเขาทำได้อย่างไรไปพบกับสปอตไลท์ดวงนี้กันครับ
cut ครับผม4 3 2มา
ผู้ที่พลิกชีวิตตัวเองจากพ่อค้าลูกชิ้น กลายไปเป็นนักธุรกิจที่มีรายได้มากกว่า5 ล้านบาท เขาทำยังไงเขาใช้วิธีการแบบไหน ติดตามชมสปอตไลท์ดวงนี้กันครับ
cut ครับ
ถ่ายทำกันเสร็จแล้วนะฮะสำหรับ ครั้งแรกเลยออกกองครั้งแรกก็จัดไป 4 EP <laughs> สนุกสนานกันตั้งแต่ช่วงบ่ายเลยจนค่ำแล้วนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะมืดแล้วเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับกรุงเทพกันนะครับส่วน เนื้อหางานต่อๆไปบอกเลยเพราะว่าเข้มข้นดุเดือดแน่ๆเพราะว่ายังมีคิวที่จะนำเสนอนะครับทางรายการบอกชื่อรายการได้แล้วเนาะก็คือรายการ Spotlight TV นั่นเอง <laughs> วันนี้ถือว่าได้มาเรียนรู้นะฮะบอกเลยว่าได้มาเรียนรู้กับกองถ่ายของรายการอายุน้อยร้อยล้านของคุณก้องอัครนิติพลนะครับแล้วก็เป็นประธานของบริษัทอินดีมด้วยทุกคนมีความเป็นมืออาชีพมากนะฮะทำงานกันได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทำงานกันเนียบมากพอสมควรเลยโปรดิวเซอร์ก็เก่งจริงอันนี้ต้องบอกว่าชื่นชมแล้วก็น่ารักมากนะฮะ มีการเขาเรียกว่าแนะนำถ่ายทอดเทคนิคต่างๆ ให้เราแบบไม่กักเลยนะครับ บอกเลยว่าทีมงานน่ารักมาก แล้วก็พี่กรณ์ก็ได้ประสบการณ์เยอะมากเลยจากวันนี้นะฮะมันเขาเรียกว่าดีกว่าไปเรียนสายตรง มหาลัยหลายปีเลยนะ แค่มาออกกองกองเดียวครั้งเดียวเนี่ยคือได้ประสบการณ์ในเรื่องของการทำ production เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราติดตามกันใน episode ต่อไปนะ กับรายการ Spotlight TV อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ <laughs> โอเคถ้างั้นเดี๋ยวขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวไปหาอะไรทานก่อน แล้วก็เดินทางกลับบ้านแล้วไป